จะดีจะเลวหมดทุกอย่าง
ตัว อืม
อือหือ
อยากกินปลาดุกทอดน้ำปลาจัดให้หน่อยดิ
จัดให้ค่ะ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์
ทอดน้ำปลานะ
เออ
แน่ใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำได้ โอเคไปลุย แอนจัดให้อีกแล้วครับ
ไปจิ๊บจิ๊บ มาจ้ะเริ่มทำกันเลย
มาดูกันว่าส่วนผสมของปลาดุกทอดน้ำปลามีอะไรกันบ้างอ่ะ
เริ่มเลย
คุณแอนลุยเลยจ้ะ
ผงปรุงรส ใส่หน่อยเพื่อความนัวความกลมกล่อม ว้าบ หมดเลยอ่ะ
ใส่มากอร่อยมาก
ปึ๊บ ใส่น้อยอร่อยนะ
ใส่น้อยก็อร่อยน้อยครับ
ตามด้วย น้ำปลาเพราะว่าเราทอดน้ำปลา
พอเหรอเท่านั้น
เดี๋ยวก่อนสิ พริกไทย ใส่เพื่อให้มันมีรสเผ็ดนิดนึง
โอ้โหเหี้ยพริกไทยก็เก่าเก่า
<laughs>
เป็นก้อนเลยจับกัน
มาขอเพิ่มนะกลัวไม่เค็ม
โอ้
บับ คลุกให้เข้ากัน แบบนี้ ไม่บอกที่มาของปลาดุกไง เหมือน
ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> ที่มาของปลา แม่ของผมไปตกมาที่ทุ่งนาครับ
แล้วใส่อันนี้นิดนึงเพื่อให้มันเขาเรียกอะไรวะ
แป้งครับแป้งทอดกรอบใส่ลงไปหน่อยครับ
ไม่ ไม่ให้มันเละอ่ะ
ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรก็น่าจะให้กรอบๆให้จับใส่หน่อยหน่อย
อืม
เอาเอาคลุกเคล้า
เราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่จะบอกว่า กลิ่นน้ำปลาผสมกับเนื้อปลา กลิ่นดีมาก เขาบอก
มือเลย
จริงเหรอ
เออถู
ขออนุญาตใช้มือล้างแล้ว
มือไปเลยจบ นั่นแหละมันจะได้เข้าเนื้อ
เอาจริงปะ นี่ก็ครั้งแรกอะแอร์แหละปลาดุกทอดน้ำปลาเนี่ย แต่เพื่อเอาใจสามีที่รักเราทำให้ได้เสมอ เสร็จแล้วค่ะ
ก็
นี่
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับจะต้องทิ้งเอาไว้หมักทิ้งเอาไว้สักประมาณสิบนาทีแล้วเดี๋ยวค่อยเอาลงไปทอดนะครับไป เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนทอดเลยครับ
เราจะใช้ไฟกลางค่อนข้างไปทางไฟแรงนะทุกคนแล้วรอวอร์มน้ำมันนิดนึงให้มันร้อนก่อนเพราะถ้าใส่ปลาไปตอนนี้เดี๋ยวมันติดกระทะ สักครู่ค่ะ น้ำมันเราได้ที่แล้วทุกคน ถึงเวลาที่เราจะเอาปลาดุกแช่น้ำปลาของเราลงทอดแล้ว พร้อมกันหรือยัง ไป ทอดกันเลย เอาแล้วนะจ๊ะ นี่จ้า ว้าว แค่เสียงก็เป็นไงทุกคน อือหือ แต่ก็ระวังกระเด็นด้วยนะทุกคน อืม อือหือ อุ้ยอุ้ย โอ้ยน้ำมันแตก ขออนุญาตเทไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะเรียบร้อยอันนี้เราก็รอประมาณสิบนาทีไม่ต้องไปทำอะไรมันไม่ต้องกลับไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรือรอให้มันลอยขึ้นมาอันนั้นคือเราค่อยกลับไม่อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวปลามันจะเละทุกคนไฟก็ใช้ประมาณนี้แหละ เป็นไงแต่จะบอกว่า กลิ่นหอมมาก นี่ค่ะผ่านไปแล้วสิบนาทีด้านล่างน่าจะได้แล้วทุกคนเรามาลองกลับกัน
เดี๋ยวมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนไหม้หรือไม่ไหม้ อุ้ยได้อยู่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 
อุ้ยสวย
เออค่อยๆกลับ
โอ้ยแป๊บนึงนะคะ นี่จะบอกว่า มันเป็นการทอดปลาดุก ทอดน้ำปลาของแอนครั้งแรก อย่างที่แอนบอกเลยว่ามันจะลอยขึ้นมาไม่ติดกระทะมันก็ลอยขึ้นมาจริงทุกคน แต่ถ้าไปรีบกลับอ่ะเละแน่นอน มาเริ่มมาดูกันได้เลยจ้ะ เรามาดูชิ้นกลางๆก่อนนะเพราะมันเหมือนจะไหม้เอาขึ้นแล้วนะทุกคน
เออวะเอออาชิ้นไหนได้เองก็ขึ้นมาก่อนเลย
เนี่ยเพราะไฟมันแรง
เออ พอเราเอาขึ้นไปอ่ะความร้อนอ่ะมันยังสะสมอยู่เดี๋ยวมันก็ต้องสุกไปอีก
แล้วก็ ใช่แล้วประเด็นก็คือ
เออ
น้ำมันมันเขาเรียกอะไรวะน้ำมันไม่เท่ามันไม่เท่ากันอะ ทุกคน มันเป็นปลาดุกสีน้ำตาล อืมเกรียมเชียว
ไอ้เหี้ยกว่าจะหายร้อนนี่ว่าไหม้วะ
โอ้ยแห้ง
ไม่เป็นไร
เป็นไงคะ หน้าตา ปลาดุกทอดน้ำปลาของแอน
ได้ชิ้นนั้นนะ ได้ไปเลยโอเคเดี๋ยวมันก็ต้องร้อนอยู่
เอาแล้ว ว้าบแล้วเราก็จะไปพักน้ำมันให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน
เอามันจะไม่ช่วย
นี่จ้ะ นี่จ้าปลาดุกทอดน้ำปลาฝีมือแอน เป็นไง
แต่มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเราต้องมี
ใช่ น้ำ
น้ำปลา
พริกเขาเรียกน้ำพริกน้ำปลา
เออจะเรียกจะเรียกอะไรก็เรียกไป
ต่อไปเราก็จะมาทำน้ำปลามะม่วงจิ้มกับปลาดุกนั่นนี่ เริ่ม ฟึบ หอมแดงใส่ไปโชอย ใส่ไปเลยมับ น้ำปลามะม่วงสับ นะ น้ำลายไหลไปเลยจ้า เคียงคู่กับ ปลาดุกทอดน้ำปลาฝีมือแอนค่ะ เป็นไง น่ากินสุดๆ
ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปกินกันเลย
ขอกินเปล่าๆก่อน เฮ้ย
โอ้
อร่อย
โหเหี้ยเสร็จแล้วเนี่ย
อือหือ
ข้าวไหม
พกข้าวมาด้วย
อืม มาลองหน่อยสิ มือกัน
เฮ้ย
เป็นไง
ได้อ่ะ
ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเพียวๆกันครับ และนี่เป็นครั้งแรกของไอแอนกับผมเดี๋ยวลองดู
ความกรอบไปไหนแต่ความเค็มได้นะ
ก็ได้อะ นี่ครั้งแรกเลยที่กินปลาดุกทอดแบบกรอบๆเงี้ยอ่ะ ได้อะ
ใช่แอนจะบอกว่าปกติแอนก็ไม่ค่อยกินนะปลาหนังอ่ะ อืม
นี่ครับมามามากับ น้ำปลามะม่วงสับ ไม่รอแล้วเอาเลย
เออ นึกว่าจะป้อน เป็นไงบ้าง
นี่
เออว่ะข้าว่าครั้งแรกของข้าข้าว่ามัน work มาก
เออ อันเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ไหม้หรอกมันเป็นสีโดนน้ำปลา
อาจจะ ป้อนหนึ่งคำ
จัดไป
พริกนิดนึง เออนั่นแหละ
ทุกคนผมบอกเลยว่า ครั้งแรกของเราสองคน โอเคอะผมพูดเลยว่าโอเคอะถ้าดีคือดีไม่ดีผมก็ไม่ดีอะ
อืม อื ม
แต่อันนี้แม่งแม่งใช่อะได้อะ ดู ข้าวสวยร้อนๆปลาดุกทอดน้ำปลา น้ำพริกน้ำปลามะม่วงอื
ปลาดุกที่เราไม่ได้เสียตังค์ซื้อแม้แต่บาทเดียวใช่ไหม
ใช่ ผมบอกไว้เลยถ้าจะให้ดีกว่านี้ครับมันต้องมีตอกน้ำขาวหน่อยแจ่มกว่านี้เชื่อผม
มีไหม
ไม่มีถ้ามีตอกนะเนี่ยน้ำขาวอ่ะ
จะบอกว่าหมด
จะได้มีน้ำขาวน้ำขาวไม่มีก็ข้าวแทนแล้วกันเอาอิ่มท้องกัน
อุ้ยแต่อร่อยจริงอะ
อืม
คือมื้อนี้แบบศูนย์บาทและอิ่มอร่อยด้วย
อืมเข้าอ่ะ
แต่มันไม่ ไม่มีเสียงดังชึ่ง กรอบอ่ะ
มันก็พอได้ แต่บอกเลยว่าแม่งเข้าจริง
เออขอชิมนะทุกคน
ดูขนาดแอนดิแอนไม่ค่อยกินปลาหนังอ่ะ
จาก ใช่เพราะกลัวเหม็น
จริงวะไอ้แม่งได้อ่ะ แล้วรอบหน้าเราก็ต้องเบาน้ำปลาในปลาดุกหน่อยหนึ่ง อือหือ
ใช่
ข้าวเนี่ย ไม่อร่อยว่ะ
อืม
นี่กินสักคำ
อือหือ
หืม
เออว่ะ
หืม ใครที่เห็นแล้วอยากเอาไปทำตามเอาไปทำตามได้ครับผมรับประกันอร่อยทำง่ายด้วย
ใช่
โคตรง่ายอ่ะ ขอบคุณที่ทำให้กินครับ
ค่ะ
อืม จะบอกว่า ถ้าแอนทำได้ ทุกคนก็ทำได้
ใช่
คลิปนี้ก็ คงฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวขอตัวกินก่อน กินง่ายอยู่ง่ายครับสไตล์สิงห์เหน่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฟรีด้วยทุกคน แหม ไอเตา